สวัสดีคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดอันดับผลปีศาจในปี 2025 เดี๋ยวมาดูกันว่าผลไหนจะไปต่อกับเราได้บ้าง ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีผลปีศาจทั้งหมด ก่อนถ่ายคลิปกูก็ไม่ได้นับมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตทำการนับนิดนึงนะหลังจากที่นับดูแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 41 ผลด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหอีกสัก 5 ปีเนี่ยน่าจะมีประมาณ 80 ผลได้นะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปจัดอันดับกันนั้นนะครับผมนะอย่าลืมฝาก Bajodshop ด้วยนะครับเป็นทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะครับผมนะหากใครสนใจลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดอันดับของพี่นะครับผมนะจะแบ่งเป็นจำนวนดาวนั่นเองนะครับผมนะถ้าต่ำกว่าประมาณสัก 2 ดาวเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้นะครับผมนะถ้ามากกว่า 3 ดาวขึ้นไปก็แสดงว่าใช้ได้และไปต่อได้นั่นเองในปี 2025 นี้นะครับคุณผู้ชมเริ่มกันที่ผลแรกครับผมนะเป็นทางด้านของผลบาลิบาเลียนะครับผมนะซึ่งผลนี้ ไม่ได้แย่นะครับผมนะแต่ไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมมาต่อไปบาสกี้นะครับผมนะถูกปรับมาใหม่ในรูปแบบ skill ที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมนะพี่มองว่าก็เกือบสุดนะครับผมนะไปต่อได้ในอัปเดตปีนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม และผลต่อมาเป็นผลฮิโมะไม่หิมะนะคุณผู้ชมฮะโอ้โหบอกเลยว่าฟาร์มดีสุดๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าก็ไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชม และต่อมานะครับผมนะก็เป็นผลระเบิดระเบ้อนะครับผมนะก็อยู่ 2 ดาวไปเลยละกันนะครับผมนะถือค่อนข้างว่าจะแย่นิดนึงนะฮะแต่ฟาร์มดีอยู่นะครับผมนะก็ให้อยู่ 2 ดาวละกันนะครับผลต่อมานะครับผมนะผลบุดาบุดาของเรานั่นเองนะครับผมนะเหลืองมาแต่ไกลเลยนะฮะผลนี้อยู่อันดับ 5 ดาวไปเลยโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับคุณผู้ชมฟาร์มดีมากนะครับผมนะ PvP ก็ดีด้วยนะครับผมนะถึงแม้จะโดนปรับเละไปนิดนึงนะครับผมนะแต่ก็มันกลับมาได้อะไรประมาณนี้นะเกือบหลับแต่กลับมาได้ผลนี้โคตรดีถัดมานะครับผมนะได้ข่าวคราวว่าจะโดนปรับนะครับผมนะผล control พี่มองว่า 2 ดาวไปเลยนะครับผมนะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะและผลต่อมาเนี่ยเคยเป็นตำนานมาก่อนนะครับผมนะตำนานไปหน่อยเละเลยนะผู้ชมมาล่าสุดสายดาบไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วนะครับผมนะสำหรับผลมืดของเราเมื่อก่อนดูดีแต่เดี๋ยวนี้ดูไม่ดีเลยนะครับผู้ชมเอาไปเป็นสัก2ดาวเอาไปมา3ดาวละกันนะครับผมนะถือว่าฟาร์มได้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะต่อมาเนี่ย Diamond Head ครับผมนะฮะเป็นผล press นั่นเองนะครับผมนะถูกปรับมาเอาค่อนข้างที่ว่าจะดูดีเลยนะครับผมนะแต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเอาไปสัก 2 ดาวแล้วกันนะครับผู้ชมแต่ย้ำว่านะครับผมนะการจัดอันดับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นความคิดส่วนตัวของพี่เองนะครับผมนะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะฮะผลต่อมาเนี่ยผลโมจิโมจินะครับผมนะซึ่งผลนี้เอาจริงๆคือค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยุคสมัยเลยนะครับผมนะเด็กส่วนใหญ่รู้จักคำว่าโมจิตื่นนะครับมากกว่าผลพวกแบบกระหลงปงปงพวกนี้นะคุณผู้ชมเอาจริงคือเป็นเด็กยุคสมัยใหม่ที่รู้จักกันนี่มากกว่านะครับผมนะของผลโมจิโมจินะครับและผลต่อมานะครับผมนะเป็นผลเทพเจ้ามังกรนะครับผมนะให้ 5 ดาวแม่มเลยไม่มีข้อเงื่อนไขอะไรสักอย่างนะครับผมนะไม่พูดเยอะให้ 5 ดาวแม่งเลยนะครับเพราะว่าแม่งโกงจัดนะครับผมนะระยะ skill ไกลมาก PvP ดีจัดฟาร์มก็ดีแหละนะคุณผู้ชมคือมันดีทุกอย่างนะครับผมนะไม่อธิบายมากแล้วกันคือมัน 5 ดาวไปเลยแล้วกันแบบ auto auto เลยนะคุณผู้ชม ต่อมา Falcon นะครับอันนี้พี่มองว่าตกกระป๋องไปแล้วนะครับผมนะก็ให้อยู่2ดาวละกันผลไฟครับผมนะก็ฟาร์มดีอยู่แต่ไม่ได้ดีมากนะครับผมนะเอาไป3ดาวพอนะครับต่อมาผลแก๊สนะครับผมนะฮะเป็นผลมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะให้ไปเลย4ดาวนะครับผมนะถามว่าให้ทำไม4ดาวมันเป็นผลใหม่นะครับผมนะเงื่อนไขนิดเดียวเองผลใหม่นะครับผมนะก็ให้4ดาวแม่งเลยนะครับต่อมาอีกผล Ghost นะครับผมนะปรับแล้วปรับอีกนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะเละนิดหนึ่งนะครับให้ไปเลยนะครับ2ดาวนะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ด้วยนะผลต่อมานะครับผมนะเป็น Gravity นั่นเองนะครับผมนะตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เล่น Blox Fruits มาเนี่ยพี่แทบจะไม่เห็นมีใครใช้เลยนะครับผมนะเอาประมาณว่าสุ่มได้เนี่ยสุ่มทิ้งนะฮะเอาไป trade ให้เพื่อนเพื่อนยังไม่เอานะคุณผู้ชมเอาไปเลย1ดาวนะครับผมนะฮะจากใจจริงรักมึงมากเลยผลนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาทิ้งนะครับผมนะประโยชน์คือทิ้งอย่างเดียวนะครับผลต่อมานะครับผมนะผลน้ำแข็งฟาร์ม PvP ได้ด้วยนะครับผมนะบอกเลยว่ารับจบที่นี่ที่เดียวนะครับที่ผลน้ำแข็งเลยมีดาบให้นะครับผมนะรวมไปถึงการวิ่งบนน้ำก็วิ่งได้นะครับผมนะราชาทงทะเลอะไรโอ้โหโคตรมันนะคุณผู้ชมและผลถัดมาเนี่ยก็เป็นผลจิ้งจอกคิซึเนะนะครับ PvP ดีมากฟาร์มดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาไปเลย5ดาวโหดจัดโกงจัดๆเลยนะครับผมนะฮะยกให้เป็นสายสแปมสแปมเลยนะตามมาติดๆนะครับผมนะกับเจ้าลีโอพาดของเราปีนี้นะครับผมนะปี2025เนี่ยคือค่อนข้างที่จะตกอันดับนิดนึงนะครับมาอยู่ที่4ดาวนะฮะฟาร์มดีนะครับ PvP ได้แต่เป็นสายสแปมที่แท้ true นะครับผู้ชม combo ไม่มีเลยนะครับผมนะเน้นสแปมสแปมอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะยกให้เขาไปนะครับผมนะตกอันดับเลยนะฮะผลต่อมาผลแสงนั่นเองนะครับผมนะเคยเป็นอันดับ1ต้นๆเลยนะครับผมนะฮะของการฟาร์มนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าปีนี้ปี25นะครับผมนะตกอันดับมาเป็นอันดับ4ละกันนะครับผมนะเป็นผลที่เหมาะกับการฟาร์มเริ่มต้นย้ายเกาะเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ดีมากๆเลยนะครับผลต่อมาผล love love นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเอาจริงฟาร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะก็ให้อยู่อันดับ2ไปนะครับผลต่อมาผล Smack มานั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ไม่ตกอันดับนะครับผมนะยังติดอันดับ top อยู่นั่นก็คือ5ดาวเอาไปเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันมี damage ที่มหาศาลนะครับฟาร์มบอสดีนะครับผมนะฮะล่าอีเวนต์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยบอกเลยว่าขาดไม่ได้สำหรับผลแมกมาของเรานะครับต่อมาผลช้างครับผมนะก็เป็นหนึ่งผลที่อันดับตกมาด้วยนะครับผมนะฮะจาก5ดาวเป็น4ดาวเลยละกันนะครับผมนะเพราะว่าผลใหม่เนี่ยเอาจริงเข้ามาเยอะแล้วก็เข้ามาไวด้วยนะครับผมนะก็เลยทำให้ผลช้างนั้นตกอันดับไวมากนะครับผมนะฮะฟาร์มดีนะแต่ PvP ก็ skill วืดๆหน่อยนิดนึง <laughs> ต่อมาครับผมนะผล Pain นะครับผมนะผลในความเจ็บปวดอันนี้พี่มองว่าประโยชน์น้อยมากนะครับผมนะต่อให้คนแบบว่ามีฝีมือยังไงก็คือเล่นไม่ค่อยเก่งจะเท่าไหร่สำหรับผลนี้นะครับผมนะอย่าไปจับมันเลยดีกว่านะฮะต่อมาผล Phoenix นะครับผมนะพี่มองว่าในปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตกกระป๋องเลยนะครับผมนะอยู่อันดับที่2ดาวนะครับผมประโยชน์น้อยมาก PvP ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะมันรู้สึกว่ามันมีจุดเสียและข้อด้อยอยู่นั่นเองนะครับต่อมาผลประตูนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ดี มากๆเลยนะครับผมนะในการโยกย้ายหรือในการฟาร์มเคลื่อนที่ต่างๆนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งผลที่สายเติมเลือกที่จะเติมนั่นเองนะครับเอาไปเลย5ดาวบอกเลยว่าสุดจัดนะครับผมนะสายดาบนี่คือยกนิ้วให้เลยนะครับผมนะนิ้วกลางนะครับน้องๆต่อมาผลซานครับเมื่อก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเคยเป็นตำนานนะครับแต่ปัจจุบันเอาไปเลยครับผมแต่แค่3ดาวพอนะครับผมนะ PvP โหดมากแต่ฟาร์มไม่ได้เรื่องเลยนะฮะผลจรวดครับผมนะอันนี้พี่มองว่าก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์เท่าไหร่เอาไปเลย1ดาวผลยางยืดครับผมนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันเอาไปเลย1ดาวนะครับฟาร์มไม่ค่อยดี PvP ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับพยายามแล้วนะครับผมนะในการปรับมาให้มันเข้ากับแบบยุคสมัยใหม่แต่มันก็ขาดอะไรบางอย่างไปนะครับถ้ามีเกียร์3หรือเกียร์4เข้ามาเนี่ยโอเคเลยนะครับผมผลสายฟ้านะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งผลที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงนี้นะครับผมนะสาย PvP นี่คือบอกว่ายืนยิ้มเลยนะครับผมนะเอาไปเลย5ดาวนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ย4ดาวนะครับผมนะฮะขยับขึ้นมาเป็น5ดาวเพราะว่าได้รับความนิยมนะครับผมนะในการ PvP นั่นเองนะครับผมนะสายผลก็ดีสายดาบก็ได้นะครับผม ลิ้นผันนิดหน่อยนะฮะต่อมาผลทรายนะครับผมนะเอาจริงคือค่อนข้างที่จะตกกระป๋องแล้วนะครับเอาไปเลย2ดาว PvP ก็โหดอยู่นะเอาไป3ดาวแล้วกันนะครับผมนะลังเลใจนิดนึงนะฮะอยากให้มันตกกระป๋องอยู่แต่ว่าใจมันรักอะครับผมนะเพราะว่า skill 2เลยมันจับศัตรูได้ถูกไหมฮะ combo ได้ดีด้วยนะครับต่อมาผล Shadow นะครับผมนะ Shadow นี่เอาจริงคือเหมือนจะมี combo ด้วยนะเป็น combo แบบเป็นเซตของเขานะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะมันล้าหลังไปนิดนึงนะครับผมนะมันสู้ผลพวกใหม่ๆไม่ได้นะครับเอาไปเลย3ดาวนะฮะต่อมาผล Smoke ครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ฟาร์มดีในระดับต้นๆของผู้เล่นใหม่นะครับเอาไปเลย2ดาวนะครับตกกระป๋องไปแล้วนะครับผมนะในปีนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับผมนะถ้าสุ่มผลไหนได้ในตามที่พี่บอกนะครับผมนะก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับใช้ยาวๆถึงเวลตันเลยก็ยังได้นะครับต่อมาผลเพลงนะครับผมนะหรือว่าผล sound ผลเสียงนั่นเองนะครับผลนี้ดีนะครับผมในเรื่องของการ PvP แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่ค่อยโอเคเอาไป2ดาวละกันนะครับต่อมาอีกเป็นผล Spider นะครับผมนะพยายามปรับแล้วจากผลได้มาเป็น Spider แล้วนะครับผมนะแต่บังเอิญว่ามัน PvP โหดไงแต่ว่าฟาร์มไม่ดีเอาไปเลย3ดาวนะครับผมนะพี่ส่วนตัวพี่ก็ชอบด้วยนะครับผลถัดมานะครับผมนะเป็นผลหนามนะครับพยายามปรับให้มันดูดีแล้วแต่ไม่ดูดีกว่านะครับเอาไปเลย2ดาวนะฟาร์มดีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นนะครับถัดมาผล speed นะครับผมนะประโยชน์ของมันก็คือเอาไปลงดันนะครับผม <laughs> เอาไปซื้อตั๋วลงดันได้นะครับผมอันนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับผมนะเอาไปเลย1ดาวนะฮะต่อมาอีกนะผมนะเป็นทางด้านของผลสปิริตนะครับผมนะหรือว่าผลบิชิมัมนั่นเองนะครับก็เอาไปเลยครับผมนะประมาณ3ดาวคือมันตกกระป๋องแล้วว่างั้นเถอะนะครับผมนะในปี 2025 นี้แทบไม่จำเป็นเลยต้องใช้มันนะครับแต่เมื่อก่อนฮิตมากนะครับมันมาใหม่ๆนะมาได้ 2-3 เดือนก็กระตกกระป๋องแล้วนะครับมันไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะฮะต่อมาผลสปริงนะครับอันนี้ให้ไปเลย1ดาวนะครับประโยชน์น้อยมากใครสุ่มได้ของพวกนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าเอาไปซื้อตั๋วลงดัน ง่ายกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะครับผมนะผลไดโนเสาร์ครับเช่นเดียวกันเอาไปเลยกับ4ดาวนะครับผมนะประโยชน์ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการฟาร์มแต่ PvP ก็ไม่ได้โหดเลยขนาดนั้นแต่ว่ามันยังติด top อยู่ในเรื่องของผลใหม่นะครับผมนะฮะใครสุ่มได้ก็สามารถเอาไป trade ไปแลกอะไรกันได้ก็ว่ากันไปนะครับต่อมาผลพิษครับก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ได้รับความนิยมในตอนนี้นะฮะแต่ว่าไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะถูกปรับมานะครับผมนะแต่ในปัจจุบันเรื่องของอันดับนะครับผมนะมันตกอันดับอยู่อันดับที่3นะครับฟาร์มไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นเราแทบไม่ค่อยได้มีคนเล่นด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับผมว่ามันถูกปรับมาแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงนะครับผมนะฮะและผลสุดท้ายครับก็เป็นทางด้านของผลเยติของเรานะครับผมนะก็เอาไปเลย5ดาวนะครับผมนะเป็นหนึ่งผลที่ล่าอีเวนต์ทะเลดีมากนะครับผมนะฮะยืนบนน้ำได้อีกโอ้โหแม่เจ้าคือ skill แบบ ไกเวอร์นะครับผมนะแถมแบบว่าเป็นสายสแปมที่ประมาณว่าแบบโคตรดีนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยว่างั้นเถอะนะครับก็แนะนำนะครับผมนะฮะหาแถวบนทั้งหมดนะครับผมนะในการสุ่มในการ trade หรือว่าในการฟาร์มในการ PvP ต่างๆนะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยนะ5ดาวนี่คือโคตรจัดเลยนะครับเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาจัดอันดับเกี่ยวกับดาบกันนะครับผมนะว่าในปีนี้ดาบไหนไปต่อได้บ้างนะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอของเราไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะคุณผู้ชม
So you're still thinking.